เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานผัดไทยไฮโซที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะไม่ได้ใส่แค่กุ้งสด แต่ใส่กุ้งมังกรด้วยครับ ผัดไทยกุ้งมังกรอลังการน่าทานอย่างที่เห็นนี้นะครับ เป็นของร้านท้ายรางจังหวัดพังงา ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 250 บาทถึง 1,200 บาท ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของกุ้งมังกรครับ ร้านเปิดมาได้ 4 ปีแล้ว ได้รางวัลดาวมิชลิน 2 ปีซ้อนในปี 2022 และ 2023 เรามาคุยกับเจ๊เอี้ยงเจ้าของร้าน และเป็นเชฟผู้ลงมือผัดด้วยตัวเองกันเลยครับ สวัสดีครับเจ๊เอี้ยงครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาค่ะ ตันเขมจารีนะคะ ชื่อเล่นว่าเจ๊เอี้ยงอะค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารท้ายรางอยู่อำเภอท้ายเหมืองค่ะ
เมนูผัดไทยกุ้งมังกรเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มีมาตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะได้ไอเดียมาจากช่วงโควิดนี่แหละค่ะ พอดีช่วงก่อนก็จะทำแบบกุ้งธรรมดานี่เลยค่ะพอช่วงโควิดก็เลยดัดแปลง <laughs> คือว่าจะมีพ่อค้ามาส่งกุ้งใช่ไหมคะจะมีกุ้งมังกรนะคะก็เลยดัดแปลงจากกุ้งธรรมดามาเป็นกุ้งมังกรค่ะ ส่วนน้ำผัดไทยซอสอะไรนี่คือทำเองหมดเลยค่ะ
ผัดไทยกุ้งมังกรราคาเริ่มต้นที่ 250 บาทนะครับ กุ้งมังกรหนัก 3-4 ขีด ส่วนผัดไทยกุ้งมังกรราคา 1,200 บาท กุ้งมังกรหนักเกือบ 1 กิโล ที่ร้านยังมีอาหารใต้นะครับ ซึ่งเจ๊เอี้ยงเนี่ยเป็นคนปรุงเอง ล่ำลือกันว่ารสชาติเนี่ยแซ่บแล้วก็จัดจ้านมากจริงไหมครับ
แบบรสชาติจัดจ้านหน่อย <laughs> ถ้าคนทานไม่เผ็ดก็ต้องมาแจ้งที่ร้านด้วยนะคะ ว่าไม่ทานเผ็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แจ้งแม่ครัวก็จะทำให้แบบจัดจ้านเลย เพราะว่าแซ่บหมดแม่คะ
สำหรับคนที่อยากทานผัดไทยกุ้งมังกรของร้านท้ายราง ผัดไทยเจ๊เอี้ยงนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ
ถ้าเกิดยังไงก็ผ่านมาทางท้ายเหมืองก็อย่าลืมแวะมาท้ายรางด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ทานผัดไทยไม่ต้องเลือกเส้น แต่หากอยากได้แฟนขี้เล่นให้เรียกพี่นะ ขี้เล่นทั้งวัน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับ กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ